ได้ไหมคะ ได้ ไม่เลย
สวัสดีครับวินครับ
เสียงไหมคะ
วินเองครับได้ยินไหม ได้ครับ
พูดดังหน่อยค่ะ เอาเลยไหมคะ อ่ะค่ะ อ่ะพี่วินความรู้สึกค่ะเป็นไงบ้างคะมาออกงานเดี่ยวครั้งแรกเลย
โอ้ตื่นเต้นมากครับก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เจอเรียกว่าแฟนๆหลายๆท่านนะครับผมแล้วก็เป็นอีเวนต์เดี่ยวครั้งแรกเลยครับ
จริงๆเตรียมตัวนานขนาดไหนคะกับอีเวนต์คนเดียวที่เรา
ก็จริงๆก็ร้องเพลงมาในรถตลอดทางเลยครับตอนนี้ <laughs> กังวลเรื่องร้องเพลงมากตอนแรกครับผม
หลายๆคนชมเนาะว่าเหมือนพัฒนาการร้องเพลงดีขึ้นมากเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
จริงๆมี
ขอบคุณมากครับ
เรียนเพิ่มหรือว่า
คือจริงๆผมอะเป็นคนที่แบบ อายมากเวลาจะร้องเพลงคือเมื่อก่อนแบบไม่กล้าร้องเพลงเลยเพราะแบบคิดว่าตัวเองแบบร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบแฟนๆก็แบบค่อยๆชมมาก็อ่ะเราก็เริ่มมีกำลังใจแล้วเราก็เรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้อ่ะเรียนยังไงหายความตื่นเต้นอ่ะ
อะไรนะฮะ
มีวิธีที่ยังไงหายตื่นเต้น
อ๋อก็มีไปเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นเวทีมารอบหนึ่งครับผม ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
เรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริง
อย่างนี้ติดใจติดใจร้องเพลงเลยไหมคะ
<laughs> ก็สนุกครับสนุกครับตอนนี้ก็สนุกแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับ
เรียนนี่คือเราเรียนจริงจังเพื่อที่จะเอาไว้ออกงานหรือว่าจะเอาไว้
ใช่ครับคือถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะหาเวลาเรียนร้องเพลง
แปลว่าหลังจากนี้แฟนๆอาจจะได้เออเริ่มเห็นผลงาน
งานเดี่ยวเยอะขึ้น
เกี่ยวกับเพลงของเรามากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผมต้องรอติดตามครับรอติดตาม
อย่างตอนนี้งานงานเดี่ยวกับงานคู่อันไหนเข้ามาเยอะกว่ากัน
อะไรนะฮะ
งานเดี่ยวกับงานคู่เดี๋ยวนี้อะไรงานอันไหนเยอะกว่ากัน
เออจริงๆก็ น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันคือคือทางพี่ผู้จัดการก็เป็นคนจัดตารางงานให้ผมเลยผมก็ไม่รู้ว่า ตอนหน้าจะทำอะไรแค่รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรก่อนตอนนี้ครับผม
แต่ก็คือพร้อมหมด
ใช่ครับก็พร้อมหมดครับ
ค่ะอย่างตอนนี้ฮอตสุดเลยเนาะมีเตรียมตัวจะมีโปรเจกต์อ่าคอนเสิร์ตมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะมีคอนเสิร์ตครับ
เป็นไงบ้างคะโปรเจกต์นี้
ก็ตื่นเต้นมากๆครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตเพราะเราคู่กันนะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเอ่อ ละครเวทีหน่อยๆที่แบบเราเล่นเล่นแบบว่ากลางเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้น
ซ้อมกันไปถึงไหนแล้วคะ
เอ่อตอนนี้ก็เริ่มซ้อมเริ่มเลือกเพลงกันเริ่มดูเพลงว่าเพลงไหนเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือมันเป็นการแสดงด้วยอย่างงี้มันจะมีฉากจิ้นฉากฟินให้แฟนๆได้เห็นกันแบบต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะ
ต้องรอดูจริงๆครับผม
สามารถคาดหวังได้ไหมเอ่ยว่ามันจะแบบว่าเออยิ่งกว่าในทีวีไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆก็รับรองว่าคือในทีวีเราก็เห็นแค่ในจอนะฮะนี่เห็นเป็นตัวเป็นๆครับคิดดูว่ามันจะมากกว่าขนาดไหนครับผม
อ่า อ่า คืออย่างนี้แฟนๆแบบว่ากดดันไหมคะ
ตัวผมมากดดันนะกดดันตัวเองตลอดเพราะแบบมันมันตื่นเต้นอ่ะด้วยความที่เราใหม่ด้วยอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วครับผม
เป็นครั้งแรกไหมคะที่ที่เรามี
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบไลฟ์เนาะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่จะเจอแฟนๆจริงๆครับผม
อย่างตอนตอนนี้เราต้องซ้อมอะไรเป็นพิเศษไหมคะกับโปรเจกต์
เอ่อซ้อมร้องเพลงเนี่ยแหละครับ <laughs> กับซ้อมเต้นครับผม
หลังจากบอกแฟนๆไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างตอนนี้
อะไรนะฮะ
บอกแฟนๆไปแล้วเออจะมีอย่างเงี้ย feedback เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราใกล้ขายบัตรแล้ว
ให้อ๋อโออ๋อก็ก็ดีครับดีครับทุกคนก็ให้ความสนใจครับผม
แล้วในส่วนเซอร์ไพรส์ล่ะคะเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษ
ให้เขา
โอ้ยถ้าบอกก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ก่อน
เออมีแขกรับเชิญมีแขกรับเชิญพิเศษ มากกว่าในที่เราเห็นในไหมคะในซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออจริงๆอันนี้มันจะเป็นคอนเสิร์ตแบบซีรีส์ของพระเราคู่กันเลยครับก็อาจจะต้องรอดูอาจจะมีก็ได้ครับผม
นอกเหนือจากที่ถามเรื่องเรียนคือตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะได้สอบเรียนจบ
ใช่ครับเรียนจบแล้วครับก็ เอ่อช่วงที่ผมงานเข้ามาเยอะก็คือช่วงที่ผมเรียนจบพอดีก็โชคดีเหมือนกันครับ ใช่ครับ
รับปริญญาปี
อะไรนะฮะ
รับปริญญาปีนี้ไหมคะรับปริญญา
อะไรนะครับ
เราเป็น
ปีนี้ไหมคะ รับปริญญา
โอ้ไม่ทราบเลยครับผมรออยู่เหมือนกันครับ
อันนี้เราเป็นจบคณะอะไรยังไง
เออจบคณะเศรษฐศาสตร์ครับอินเตอร์ครับผมที่ธรรมศาสตร์
ทำโปรเจกต์เอ่อแฟนซิโทเปียบ้าง
แฟนโทเปียใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง
แฟนโทเปียนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าแฟนโทเปียนี่จัดที่ Impact เลยก็ ปกติเราเคยแบบแต่ไปดูคอนเสิร์ตเขาเนาะวันนี้เราจะต้องมาแบบขึ้นโชว์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับเพราะ